คล้ายๆหัวลำโพงบ้านเราบ้านเรานี่แหละ ตรงนี้คือ อั่น ไป ไป อั่น รถไฟไปสนามบิน ไป ไปต่างจังหวัดรึหยังซี้มาต่ออยู่นี่ได้ แล้วก็ไปตรง Ut Utrecht อีกอันหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ มันจะมาต่อกันน่ะพี่น้อง โอ๊ย เย็นพี่น้องเอ๊ย เย็นเย็น อ้าว บ่มีคน อั่น คอมเมนต์มาให้ อั่น สาวทิลีอ่านเลยจ้ะ เงียบกริบเลย เงียบกริบเลย
Nie, tam wydrążyli skale litej, nie? Więc skała nie
อั่น มีผู้บ่าวมาอยู่ข้างหลังนำพี่น้องเว้าอย่างอันนั้นเลย เต็มจอข้อยเลย <chuckles> เพิ่นมาอยู่ข้างหลังเพิ่นก็ถ่ายคลิปคือกัน โอเคจ้า เดี๋ยวเราไปอีกหม้องหนึ่งเด้อจ้ะ ลง ลงไลฟ์ตัวนี้ก่อนหรือว่าสิย่างไปนำกันแบบนี้ ย่างไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกหม้องหนึ่งเนาะจ้ะ หม้องนี้คน อุ๊ย เย็นเย็นพี่น้อง เย็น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  หนาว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  ยืนได้บ่บุเด้อทางพู้นก็ได้ มันสั่นบ่พี่น้องคือบ่มีคน อั่น อันนี้มาเลย เดี๋ยว เดี๋ยวหันกล้องมาหาสาวทิลีแป๊บ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <chuckles> เดี๋ยวพาข้ามถนนพี่น้อง พาข้ามถนน สั่นบ่พี่น้อง สั่นบ่ แดดหายไปเฉยเลยนี่หนาว มือเย็นเจี๊ยบเลยแหม มาแล้ว มาแล้ว รถเทพมาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวสิให้ชมหม้องนี้เด้อพี่น้อง ให้ชมหม้องนี้ นี่พี่น้องจ๋า ตรงนี้เด้อ ข้างล่างนี่สิเป็นที่จอดจักรยานเด้อพี่น้อง เนี่ย เขา เขาเฮ็ดพึ่งแล้วเด้อพี่น้อง ข้างล่างเนี่ย ข้างล่าง ข้างล่างที่เรือ เรืออยู่เนี่ย คือเป็น เป็นหม้องจอดจักรยานพี่น้อง จักรยานหลายหลาย พี่น้องไปเบิ่งได้เด้อจ้า อ่า คลิป คลิปวิดีโอที่สาวทิลีเคยเฮ็ดไว้ อันตรงที่เขาเพิ่งเริ่มสร้างเนาะ อ่า ตอนนี้เขาเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เรือมาจอดเรียบร้อย เรือนักท่องเที่ยว ชมวิวทิวทัศน์จ้ะ เห็นบ่จ้ะ แถวนี้เป็น อั่น นักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยจ้ะ ที่มานั่งเรือชมวิว อ่า เขามา holiday เพื่อที่จะมาเที่ยว อ่า งานวันเกิดในหลวงอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะ หลายจ้ะหลาย เขาเริ่มมาตั้งแต่มื้อนี้แล้วพี่น้อง วันจันทร์ แฮ่งวันศุกร์ วัน วันศุกร์ก็สิหลาย เพราะว่า วันเสาร์เป็น เป็น แม่นบ่ฮึ วันที่ยี่สิบเจ็ดแม่นวันเสาร์บ่พี่น้อง เขาก็สิมากัน วันศุกร์นี่รับรองคนเต็มพี่น้อง แต่บ่ บ่ได้หยุดพี่น้องได้เฮ็ดงาน เฮ็ดงานจ้ะ เฮ็ดงาน งามบ่พี่น้องหม้องนี้งามบ่ สวยเนาะ นักท่องเที่ยวหลายคักพี่น้อง มีซุหม้องซุบ่อนเลย เออ ถ้าอยากเห็นหม้องนี้ว่าเป็นจั่งใดพี่น้อง ไปเบิ่งคลิปเด้อ ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังจ้ะ ตรงที่ว่าเฮ็ด เฮ็ดหม้องจอดเรือจอดจักรยานน่ะ หม้องเดียวกันเลยจ้ะ อุ๊ย รถไฟมา โอ้ รถไฟว่ารถรางมาอีกแล้ว เห็นพอดีพอดีพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ไปแล้ว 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 มาเด้อ มาเที่ยวอัมสเตอร์ดัมนำกัน